วันนี้เราจะมาจัดเซตของคุณสวัสดิวัฒน์นะคะ เป็นนักเรียนใหม่ที่เข้าคลาสมาใหม่เลยคนล่าสุดนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดเซตกันในคอร์สเรียนของมิมนะคะ คอร์สเรียนออนไลน์มิมก็จะมีการให้เซตหัดสักอันนี้ไปด้วยนะ ก็คือทั้งหมดตรงนี้เลยจะส่งให้นักเรียนนะคะ จะจัดส่งให้นักเรียน หลังจากที่นักเรียนเข้าคอร์สไปแล้วประมาณเอ่อไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะคะ มิมก็จะจัดส่งให้ แต่ว่าอันนี้ก็คือนักเรียนเพิ่งจะเข้าคอร์สเมื่อวาน แล้วมิมก็จะส่งให้วันนี้เลยนะคะ ทั้งหมดเซตทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวมิมจะไล่ให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะ มิมก็จะให้ไปอันนี้เป็นกระดาษลอกลายนะคะของ ยู เอส ทั้งหมด ห้า แผ่นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวสติ๊กลอกลายนะ มันคือน้ำยาลอกลายนั่นแหละที่เอาไว้ใช้กับหนังเทียมนะคะ อันนี้คือสติ๊กลอกลาย และอันนี้คือตัวน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกที่เราเอาไว้สักเอาไว้เช็ดเอาไว้เอ่อทำความสะอาดหนังเทียมนะ แล้วก็อันนี้คือจุกสีนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เป็นถุงเล็กนะคะ มีไม่ได้นับนะว่ามันกี่อันก็คือใส่ใส่ใส่ไปเลย แล้วก็ตัวเข็มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเข็มที่มีทั้งเดินเส้นแล้วก็ลงเงาคละกันไปหนึ่งกล่องนะคะ จะเป็นเข็มยี่ห้อนี้ก็คืออันนี้แหละ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่กล่องที่หลังนะคะ และที่นี้ก็จะมีสีทั้งหมด สิบ ขวดนะ จะเป็นแม่สีขนาดทดลองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสีแท้สักคนได้เลย แล้วก็จะเป็นหมึกนะคะ เป็นหมึกให้ไปสองขวด จะเป็นหมึกตัว Triple Black นะคะ ฝาน้ำเงิน Dynamic เดี๋ยวมิมจะหยิบให้ดู นี่ ก็จะเป็นขวดนี้นะคะ ที่มิมเทใส่ไปเองกับมือ จะไม่มีผสมนงผสมน้ำหรืออะไรใดๆนะคะ เพราะว่ามิมเป็นคนเทเองกับมือ แล้วก็จะมีหนังเทียมทั้งหมด ห้า แผ่นนะคะ จะเป็นหนังเทียมซิลิโคนอย่างดี แล้วก็จะเป็นตัวเครื่องสักไร้สายนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องสักไร้สาย มันคือกล่องนี้ ด้านในกล่องก็จะมีประมาณนี้ก็คือเป็นเอ่อสายชาร์จนะคะ เครื่องสักไร้สายของเราอ่ะคือสักคนจริงได้เลยนะ ไม่ใช่แบบว่ากิ๊กก๊อกที่แบบว่าเอ่อให้ไปพร้อมกับเซตสักโดยการที่แบบสักหนังเทียมได้แต่สักคนจริงแล้วเนื้อแหกหรือเอ่อสักคนจริงไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นเครื่องที่มีคุณภาพนะคะ ตัวนี้ก็คือสักคนจริงได้แล้วก็ถนอมผิวนะคะ แล้วก็จะมีตัวถุงมือนะคะ อันนี้ก็จะให้ไปกล่องนึงเลย กล่องนึงก็จะมีหนึ่งร้อยชิ้นนะคะ ทั้งหมดคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเป็นเซตสำหรับนักเรียนที่เข้าในคอร์สนะ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้อยากจะเข้าคอร์สแล้วก็อยากจะรู้ราคาว่าเออของมิมเนี่ยถ้าจะสั่งชุดเนี้ยเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะมิมยังไม่ได้คิดราคาเลยนะ <laughs> ว่าราคาเซตเนี้ยมันเท่าไหร่แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมิมจะคอมเมนต์เอาไว้ใต้โพสต์แล้วกันว่าทั้งหมดทั้งเซตเนี่ยมันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่านักเรียนที่เข้าคอร์สเนี่ยบางคนก็จะไม่ได้อย่างนี้นะ บางทีนักเรียนคนอื่นอาจจะมาเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าทำไมผมไม่ได้แบบนี้เลยอะไรประมาณนี้คือจริงๆแล้วอ่ะ standard ของคอร์สมิมอะมิมจะให้หนังเทียมสามแผ่น แล้วก็ลอกลายสามแผ่น แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็เข็มหนึ่งกล่อง แล้วก็สีสิบขวด แล้วก็เอ่อหมึกดำหนึ่งขวด แล้วก็จะไม่มีตัวถุงมือนะคะแล้วก็จะได้เครื่องสักคร่าวๆก็จะประมาณนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะมิมก็จะให้แถมไปทุกคนนั่นแหละแต่ว่าบางคนก็อาจจะแถมเป็นหนังเทียม อย่างเช่นคนนี้มิมก็แถมหนังเทียมไปสองแผ่น แล้วก็แถมสีไปหนึ่งขวด แถมตัวลอกลายไปสองแผ่น แถมถุงมือไปหนึ่งกล่องอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ละคนก็จะได้ของแถมที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าบางทีอ่ะมิมสต็อกแบบถุงมือเยอะอย่างเงี้ยมิมก็จะแถมถุงมือไป ถ้าบางคนมิมไม่ได้สต็อกตอนนั้นสต็อกหมดอย่างเงี้ยมิมก็อาจจะแถมเข็มไปกล่องนึงเข็มไปสองกล่อง หรือว่าแถมสีไปอีกสามขวดห้าขวด หรือว่าแถมอะไรบางอย่างนะคะ ที่ไม่ได้เหมือนกันทุกคน และทีนี้ถ้าใครอยากทราบราคานะคะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมิ้มขายราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นกระดาษลอกลายมิ้มก็จะขายสามแผ่นร้อยนะคะ แล้วก็หนังเทียมมิ้มก็จะขายแผ่นละร้อยเข็มกล่องละสามร้อยเจ็ดสิบไม่ว่าจะเป็นคละเบอร์หรือว่าเป็นเบอร์เดียวก็กล่องละสามร้อยเจ็ดสิบนะคะ แล้วก็สีขนาดทดลองของไทเกอร์นะ อันนี้สักคนจริงได้นะคะ ก็คือขวดละแปดสิบแต่ว่าถ้าเซตหกขวดเป็นสามร้อยเก้าสิบเก้านะคะ แล้วก็เป็นหมึก Triple Black นะคะ ขวดเท่านี้เป็นสิบห้ามิลลิลิตรนะ ก็ขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถุงมือนะคะ ถุงมือก็เป็นยี่ห้อนี้กล่องละสองร้อยห้าสิบ แล้วก็เครื่องสักไร้สายนะคะ เครื่องสักไร้สาย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ถ้าใครอยากจะสั่งอะไรแยกที่แบบว่าอาจจะอยากสั่งอุปกรณ์กับมิ้ม แต่ว่าไม่ได้อยากเข้าคอร์สหรือว่าเอ่อมีพื้นฐานมาอยู่แล้วไม่ได้อยากจะเรียนนะคะ ก็สามารถสั่งอุปกรณ์กับมิ้มได้นะคะ ก็จะราคาประมาณนี้นะคะอ่าโอเคค่ะ มีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักเพจได้เลยนะ เพราะว่าบางทีอ่ะพอมิ้มลงคลิปไปใน YouTube ใน TikTok หรือในช่องทางไหนก็แล้วแต่แล้วคอมเมนต์อ่ะถ้าคอมเมนต์ถามมิ้มอย่างเงี้ยบางทีมิ้มอาจจะตอบช้านะบางทีแบบหนึ่งวันสองวันสามวันอะไรเงี้ยยิ่งใน TikTok เนี่ยยิ่งจะตอบช้ามากเพราะว่าคอมเมนต์มันเยอะนะคะ ถ้าอยากให้มิ้มตอบเร็วๆนะก็คือทักเพจหรือว่าทัก ไลน์ แอดมานะคะ ถ้าใครติดตามอยู่ใน TikTok เนี่ยมันจะมีลิงก์ ไลน์ แอดอยู่หน้าโปรไฟล์นะพอเปิดโปรไฟล์มิ้มขึ้นมาใช่ไหมก็กดเข้าลิงก์ไปเลยนั่นแหละก็กดเข้าไปสอบถามรายละเอียดในลิงก์ได้เอ่อใน ไลน์เนี่ยมิ้มก็จะตอบเร็วนะคะแล้วก็ในข้อความเพจเนี่ยมิ้มก็จะตอบเร็วนะแต่ว่าถ้าคอมเมนต์ในช่อง YouTube หรือว่าในเพจหรือว่าใน TikTok เนี่ยอาจจะตอบช้านิดนึง TikTok เนี่ยช้าสุดนะคะแล้วก็ใครสนใจเรียนสักนะคะก็ทักเพจได้เลยเอ่อเรื่องราคาคอร์สสักนะมีหลายคนที่ถามมิมเข้ามาว่าคอร์สเรียนสักราคาเท่าไหร่เอ่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับราคาเรียนคือมิมจะบอกว่าคอร์สมิมอ่ะมันมีหลายคอร์สนะคะมันมีหลายคอร์สมากมันมีทั้งสำหรับมือใหม่มันมีขั้น advance มันมีคอร์สมินิมอลมันมีหลายคอร์สมากคือมิมบอกตรงๆไม่ได้เลยว่ามันแบบราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยมิมจะต้องมีการสอบถามก่อนเพราะว่าเออคุณมีพื้นฐานมาขนาดไหนแล้วถ้ามีพื้นฐานขนาดเนี้ยเหมาะกับคอร์สนี้ไหมหรือว่าเหมาะกับคอร์สนั้นหรือว่ามิมอาจจะโชว์หลายๆคอร์สที่แบบว่าคุณสามารถเข้าได้อะไรเงี้ยคือมิมจะไม่ได้แบบว่าบอกราคาไปตรงๆเลยเพราะว่าแต่ละคอร์สอะราคามันก็จะแบบไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้นะคะคอร์สเรียนมิมอะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย เออถ้าใครสนใจอยากจะมาเรียนคอร์สเริ่มต้นก็ราคาประมาณนี้ตอนนี้คือราคานี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มิมก็จะปรับขึ้นไปเรื่อยๆปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะว่าคอร์สเรียนมิมอะจะไม่คงที่นะคะราคามันจะปรับขึ้นเรื่อยๆตามเนื้อหาที่มิมอัปเดตใหม่ลงไปในคอร์สเพราะว่าตัวมิมเองอ่ะมิมจะเป็นคนศึกษาเทคนิคใหม่ๆตลอดถ้ามิมมีเทคนิคอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยแล้วมิมใส่ลงไปในคอร์สใส่ลงไปในคอร์สเพิ่มเพิ่มเพิ่มอย่างเงี้ยราคาคอร์สมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าถ้าใครเข้ามาตั้งแต่แรกๆเนี่ยตั้งแต่ไอคอร์สเริ่มต้นเนี่ยมันราคาประมาณ สี่พัน กว่าบาทอย่างเงี้ยพอมิม up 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 เนื้อหาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนแบบราคาตอนนี้มันอยู่ เก้าพันเก้าร้อย คนที่เข้าไปตอนแรกๆก็จะได้เปรียบมากก็จะคุ้มมากนะคะตอนนี้ถ้าใครสนใจอยากจะเข้าคอร์สเริ่มต้นก็โอเคมิมก็ยินดีต้อนรับนะคะก็เข้ามาเลยแล้วก็เนื้อหามันก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมิมก็จะอีกไม่กี่วันเนี้ยมิมก็จะปรับเป็นราคา หมื่นสองพัน แล้วนะคะถ้าใครสนใจก็เข้ามาจอยกันในคอร์สนะคะบ๊ายบายค่ะ